เรื่องการไม่ผูกเวรเนี่ย เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคน จะต้อง สร้างขึ้น คนผูกเวรคือคนที่ไม่พอใจในสิ่งใด เพราะฉะนั้นเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันล้วนแล้วแต่เกิดจากความ พอกับไม่พอสองคำนี้ ถ้าพอ ไม่มีเวรไม่มีภัยนะ ถ้ารู้จักคำว่าพอนี่ไม่มีเวรไม่มีภัย ถ้าพอใจ แต่ถ้าไม่พอใจ ไม่ได้ดั่งใจไม่สมใจ เวรภัยมันก็จะเกิดขึ้นทันทีเลย โทษภัยของการก่อเวรเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก เราลืมนึกไปว่า เวรภัยของมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่นำความทุกข์ความลำบากมา ตั้งแต่ก่อตัวเล็กๆ จากจิตของเรานี่แหละ แพ้ตัวเองแล้วจึงคิดจะไปเอาชนะคนอื่นนะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรใช่ไหม เวรเนี่ยจะไม่ระงับเลยหากมีการจองเวรเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราก็ควรจะ มาหาวิธีชำระเวรภัย เพราะฉะนั้นเราจะต้อง อโหสิกรรมกันทุกวัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนเราจะต้องอโหสิกรรมกันทุกวัน คนไทยจึงมีคำว่าขอโทษ ขอโทษปั๊บเนี่ยมันมันละลายแล้วขอโทษครับ ขออภัยนะครับ โอ้เป็นความผิดของผมครับ ทำหน่อยสิ มันจะได้เกิดเมตตาอภัยสันติ